แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานะสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ผ่าน MyMo จากธนาคารออมสินนะคะ 8 มิถุนายน 2564 นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก 18p.com และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เมื่อสถานะเปลี่ยนแล้วสมัครสินเชื่อออมสินวันที่ 4-6 มิถุนายน ณ เวลานี้สามารถทำสัญญาได้แล้วนะคะ ไปฟังรายละเอียดกันนะคะ สมัครสินเชื่อออมสิน 10,000 บาทวันที่ 4-6 มิถุนายนแจ้งผลแล้วนะคะ ผู้ที่สมัครสินเชื่อออมสินในมาตรการสินเชื่อสู้ภัย 10,000 บาท ในวันที่ 4 และ 5 มิถุนายนวันนี้ได้รับการแจ้งผลการสมัครแล้ว โดยทยอยรับ SMS บางท่านทำสัญญาพร้อมกับได้รับวงเงินสินเชื่อออมสิน 10,000 บาทเลยนะคะ แจ้งผลสมัครสินเชื่อออมสินรอบสมัครวันที่ 4-6 มิถุนายนนะคะ ผู้ที่สมัครสินเชื่อวันที่ 4 มิถุนายนส่วนที่ยังเหลือ ผู้ที่สมัครสินเชื่อวันที่ 5 มิถุนายน และผู้ที่สมัครสินเชื่อวันที่ 6 มิถุนายนเป็นบางส่วนนะคะ จะได้รับ SMS คุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อโควิด -19 กรุณาเข้า MyMo เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม มาดูผู้ที่ได้รับสิทธิสินเชื่อสู้ภัย 10,000 บาทนะคะ คนที่ได้รับ SMS และได้การปรับสถานะจากอยู่ระหว่างพิจารณาเป็นสถานะสมัครสินเชื่อสำเร็จ หมายความว่าท่านได้รับการอนุมัติวงเงินให้กู้ในมาตรการสินเชื่อสู้ภัย 10,000 บาทแล้ว โปรดทำสัญญากู้เงินภายใน 3 วันนะคะ ตัวอย่างสถานะสมัครสินเชื่อที่เปลี่ยนนะคะ 1. อยู่ในระหว่างพิจารณา 2. คุณไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อ 3. คุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อ และ 4. สมัครสินเชื่อสำเร็จ มาดูสถานะที่ 1 นะคะ อยู่ในระหว่างการพิจารณาสินเชื่อจากธนาคาร หากท่านได้กดสมัครสินเชื่อออมสิน หรือมาตรการสินเชื่อสู้ภัยจากแอป MyMo แล้วจะขึ้นสถานะ อยู่ในระหว่างการพิจารณาธนาคารจะพิจารณาและแจ้งผลผ่าน MyMo ภายใน 3 วัน กรุณากลับมาเข้าที่เมนูนี้เพื่อดำเนินการต่อ ธนาคารไม่มีนโยบายสอบถามข้อมูลส่วนตัว เช่น รหัส MyMo ผ่านช่องทางใดๆ โดยผลการพิจารณาสินเชื่อจะแจ้งผ่านทาง SMS และ MyMo เท่านั้น รอธนาคารพิจารณาภายใน 3 วันนะคะ สถานะที่ 2 นะคะ คุณไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อ สถานะนี้คือโดนปฏิเสธให้กู้สินเชื่อ เมื่อท่านได้รับ SMS สถานะเปลี่ยนจากการรอพิจารณาเป็นคุณไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อ เนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด หรือหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมกรุณาติดต่อ call center 1143 นะคะ สถานะที่ 3 คุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อนะคะ ผู้ที่เปลี่ยนสถานะจากอยู่ระหว่างการพิจารณา เป็นคุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อกรุณากดทำสัญญาภายใน 7 วัน หมายความว่าสมัครสินเชื่อผ่านแล้ว ให้คุณเข้าไปทำสัญญามาตรการสินเชื่อสู้ภัยได้เลยนะคะ กดปุ่มถัดไปเพื่อทำสัญญาเงินกู้ 10,000 บาท สถานะที่ 4 สมัครสินเชื่อสำเร็จ เมื่อมีข้อความแจ้งหรือ SMS แจ้งผลการสมัครสินเชื่อเมื่อท่านเข้ามาดูในระบบแอป MyMo จะพบกับสถานะที่เปลี่ยนไปเช่น จากสถานะรอพิจารณา เปลี่ยนเป็นสมัครสถานะสินเชื่อสำเร็จ ดังข้อความปรากฏในแอปว่า สมัครสินเชื่อสำเร็จธนาคารจะเปิดบัญชี และโอนเงินกู้ไปยังบัญชีรับโอนภายใน 3 วัน เมื่อบัญชีสินเชื่อเปิดแล้ว สามารถดูรายละเอียดบัญชีได้ที่แถบบัญชีของฉัน ทำสัญญาเงินกู้ไม่กี่ขั้นตอน รอเงินเข้าส่วนใหญ่ทำสัญญาเสร็จเงินเข้าเลยนะคะ เมื่อสมัครสินเชื่อสู้ภัยทำสัญญาแล้วเงินเข้าทันทีนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ สมัครสินเชื่อออมสิน 10,000 บาท ระหว่างวันที่ 4-6 มิถุนายน เริ่มแจ้งผลแล้ว พร้อมทำสัญญาได้เลยนะคะ